เราจะเดินทางไปหาดใหญ่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ Locator Thailand จะพาทุกคนไปเยือนหาดใหญ่จังหวัดสงขลากัน รอบนี้เรามาถึงยามค่ำคืนของหาดใหญ่เลยทีเดียว เราจะพาไปกินร้านเด็ดร้านดังของคนหาดใหญ่ยามค่ำคืนนะฮะ
ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าดังยามค่ำคืนของหาดใหญ่แล้วนะครับ ร้านนี้เนี่ย คนหาดใหญ่หรือคนพื้นเพเนี่ยเขาจะชอบมาก เดี๋ยว รอชิมกันว่าจะเป็นยังไง
เอาเส้นเล็กใส่มาเลยเอ็นหมู
โอ้ โคตรฟินเลย ไม่เคยได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยแบบนี้ จริง
คนเขาก็คงอยู่คนเดียวอ่ะ
มาละ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม จากที่ผมได้ลองกินนะโคตรฟินจริงครับ เนื่องด้วยหัวใจของมันเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปของบะหมี่เป็ดนะฮะซึ่งมันมีรสชาติของขิงจริงๆนะซึ่งขิงในที่เนี้ทุกคนสามารถกินได้เพราะมันไม่เผ็ดจริงๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันหอมด้วยนะฮะบวกกับเส้นบะหมี่ที่มันเหนียวนุ่มแล้วก็มีน่องเป็ดที่มันต้มจนเปื่อยกินแล้วแบบเหมือนละลายในปากนะฮะ
ผ่าน
ยังนะฮะยังไม่หมดนะฮะยังมีขนมจีบมีลูกชิ้นมีใบจ่างที่เสริมความอิ่มแบบจุกๆกันไปอีกนะฮะโอ้โหฟินจริงๆครับคุ้มค่าครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะเจอกันใหม่นะฮะคลิปต่อไปสวัสดีครับ